มอดไม้หมอนช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
บริษัท ซาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมนายสิริไพบูลย์นุสิริหารนะครับผู้ดำเนินรายการมอดไม้หมอนนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมก็จะแปลกตานะฮะว่าเอ๊ะมอดต้นนะฮะซึ่งเป็นพิธีกรรายการร่วมกันเนี่ยไปไหนละนะครับเพราะว่ามอดต้นนะครับท่านคุณภูวนาถชูชมนะฮะติดภารกิจในกระบวนการสหกรณ์นะครับไม่สามารถมาร่วมดำเนินรายการได้นะครับก็ต้องแจ้งกับท่านผู้ชมไปแต่เพียงให้ทราบนะครับว่าในการดำเนินรายการนั้นนะครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับจะพบกับผมนะครับตลอดทั้งสัปดาห์แล้วที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของ ในเรื่องของพลังงานต่างๆที่ปัจจุบันเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเกษตรกรหรือกลุ่มสหกรณ์ต่างๆนะครับที่จะผลิตผลทางการเกษตรอะไรต่างๆก็จะพูดว่าต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเคมีต้นทุนในการใช้ยานะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือต้นทุนนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของ พลังงานก็คือในเรื่องของน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ยท่านผู้ชมครับมีความสำคัญกับกระบวนการผลิตนะครับของ เกษตรกรเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะมาใช้จ่ายในเรื่องของการนำมาผลิต ในเรื่องของการบำรุงรักษาในเรื่องของการดูแลพืชนะฮะในระยะของช่วง ช่วงกลางและช่วงปลายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับในส่วนของ พลังงานต่างๆนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในเรื่องของ ราคาน้ำมันที่เป็นต้นทุนที่สำคัญเนี่ยฮะ ปัจจุบันเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับในเรื่องของการค่าครองชีพของเกษตรกรอีกตัวหนึ่งเป็นตัวหลักที่ทำให้ ในส่วนของความเป็นต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับนอกเหนือจากที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกษตรกรเนี่ยไม่ได้คิดในเรื่องของค่าแรงที่เกษตรกรเนี่ยปฏิบัติเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าคิดบวกไปด้วยเนี่ยฮะก็จะทำให้ในเรื่องของ การลงทุนเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นกลไกตลาดนะครับในส่วนเหล่านี้นะครับก็คือมันอยู่ระหว่างทางสองแพร่งครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นพืชอาหารหรือว่าจะเป็นพืชทางพลังงานนะครับซึ่งหลายส่วนนะครับก็มาพูดคุยกันว่าเอ๊ะ ถ้าหากนำมาเป็นพืชเนี่ยนำปัจจุบันเนี่ยเราทำเป็นอาหารแต่ถ้าเราไปผิดเป็นผลิตเป็นพลังงานแล้วเนี่ยจะทำให้ผลกระทบกับผู้บริโภคในเรื่องของบริโภคน้ำมันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ท่านผู้ชมครับเราก็ต้องมาดูในเรื่องของกลไกการตลาดนะครับจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเอ๊ะสินค้าเหล่านั้นนะครับหรือว่า ผลผลิตของเกษตรกรเหล่านั้นนะครับว่าราคานะครับจะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ demand supply ในความต้องการของผู้บริโภคนะครับอย่างเช่นหลายเรื่องครับไม่ว่าณวันนี้ก็คือเรื่องปาล์มน้ำมันนะครับในเรื่องของมันสำปะหลังนะครับในเรื่องของอ้อยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการผลิตนะครับ by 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 product นะครับในเรื่องของการผลิต พืชนะฮะว่าจะเป็นพืชทางด้านอาหารของมนุษย์นะฮะหรือว่าจะเป็นพืช ที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับนำผลิตมาเป็นตัวเชื้อเพลิงกันนะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะได้เห็นเราก็จะได้เห็นนะพูดคุยกันที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ในส่วนของการสนับสนุนนะครับว่าจะพบปัญหาในเรื่องของพลังงานว่าพลังงานเนี่ยมีราคาสูงนะครับพลังงานเนี่ยนะครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับมีราคาเพิ่มเติมมากขึ้นจะกระทบต่อผู้ผลิตในฐานะของเกษตรกรเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวทางหรือทางออกของภาครัฐนะฮะในรัฐบาลในชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับว่าจะเป็นเช่นไรในเรื่องของการหาทางออกในเรื่องของเอาพืชมาเป็นพลังงานทดแทนนะครับหรือว่าจะเอาพืชนะครับไปใช้ในการบริโภคแค่อย่างเดียวทั้งๆที่ในส่วนที่สำคัญที่สุดพืชเนี่ยนะครับ ที่เกษตรกรผลิตที่สามอย่างที่ผมได้พูดคุยมากับท่านผู้ชมเนี่ยฮะสามารถผลิตนะครับเป็นนะครับ ในส่วนของพลังงานต่างๆได้นอกเหนือจากการไปบริโภคอย่างเดียวและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับก็คือสามารถนำไปยกระดับในเรื่องของราคานะครับพืชเหล่านั้นนะครับให้กับเกษตรกรซึ่งมันเป็นเหมือนห่วงโซ่ของอาหารเนื่องจากว่าเกษตรกรนะครับ ผู้ผลิตหรือผู้ปลูกเนี่ยนะครับได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับและส่วนที่บริโภคผู้บริโภคน้ำมันในปลาย product นะครับก็จะบริโภคนะครับมี การบริโภคที่ในส่วนของสัดส่วนของการใช้พืชที่มาทำเป็นพลังงานได้เยอะยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นการแบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจนอยู่ที่ภาครัฐครับว่าจะสนับสนุนอย่างไรว่าให้กับในการจัดการในระบบของความเป็นพืชนะครับด้านอาหารและด้านพลังงานนะสิ่งเหล่านี้นะครับทุกอย่างนะครับก็จากจะเห็นนะครับเกษตรกรก็จะเห็นอยู่ตลอดและพูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับใฝ่ฝันกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นขบวนการสหกรณ์ก็จะพูดคุยกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะฮะภาครัฐเนี่ยจะสนับสนุนกันอย่างจริงจังกันเสียทีนะครับหลายๆที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราเห็นปัญหามาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิกฤตปาล์มน้ำมันนะครับที่ทำให้ ในส่วนของความเป็นรัฐบาลเนี่ยกระทบพอสมควรนะครับเดือดร้อนพอสมควรในการแก้ไขปัญหาในเรื่องเหล่านี้แต่ว่าวันนี้นะครับแนวนโยบายนี้นะครับจะเป็นทางออกให้กับเกษตรกรจะเป็นแนวทางออกให้กับทุกๆคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับพืชเหล่านี้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดคุยกันนะครับกับหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในกระบวนการสหกรณ์เองนะครับในส่วนของผู้ผลิตนะครับปาล์มน้ำมันและผู้ผลิตนะครับมันสำปะหลังและผู้ผลิตในเรื่องของอ้อยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับพืชพลังงานทดแทนสิ่งเหล่านี้นะครับและเร็วๆนี้นะครับในส่วนของกระบวนการสหกรณ์เองเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของภาคผลิตในส่วนของ ระบบเศรษฐกิจ ของพลังงานไม่ว่าจะเป็นบางจากวันนี้เข้ามาสนับสนุนและภาครัฐนะครับร่วมจับมือกับบางจากเข้ามาสนับสนุนให้กับเกษตรกรนะครับที่มีพื้นที่นะครับที่จะ ใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็เริ่มจากในส่วนต่างๆที่เกิดจากขบวนการเกษตรกรแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมผลผลิตของเกษตรกรณวันนี้ราคาไม่คุ้มกับต้นทุนเพราะฉะนั้นในส่วนของภาครัฐเองและในส่วนของผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยต้องมาดูนะครับมาช่วยกันดูว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะฮะจะยกระดับของราคาเกษตรกรยกระดับราคาสินค้าของเกษตรกรที่ลงทุนนะฮะลงแรงในเรื่องของการปลูกในเรื่องของการทำไปแล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรเองเนี่ยมีจุดคุ้มทุนพอนะเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นแนวทางหนึ่งที่ภาครัฐจะหยิบนะครับเอาพืชนะครับของเกษตรกรของสหกรณ์ของกระบวนการเกษตรกรที่ผลิตในฐานะวันนี้ที่ผู้ปลูกในเมืองไทยเนี่ยฮะจะมาหยิบยกเข้ามาเป็นประเด็นแล้วก็หยิบยกเข้ามาพูดคุยกันหยิบยกเข้ามาปฏิบัติกันอย่างจริงจังในเรื่องของทางเลือกนะครับในพืชพลังงานที่จะสามารถทดแทนยกระดับนะครับ การ กินดีอยู่ดีของเกษตรกรนะครับการยกระดับในเรื่องของจุดคุ้มทุนที่ทุกวันนี้เกษตรกรจะพูดกันอยู่เสมอว่า ลงทุนลงแรงไปแล้วนะครับปลูกพืชสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยครับไม่คุ้มทุนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าสามารถภาครัฐเองเนี่ยเห็นว่าพืชพลังงานทดแทนเหล่านี้นะครับสามารถยกระดับให้กับเกษตรกรได้เนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นแนวทางที่ให้ชีวิตของเกษตรกรเนี่ยมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของพืชพลังงานทดแทนครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่สองสนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในรายการมอดไม้หมอนครับท่านผู้ชมครับเเราเมื่อสักครู่นะครับต้นรายการเนี่ยเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของทางเลือกนะครับพลังงานต่างๆนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีผลกระทบกับเกษตรกรเนื่องจากว่าพลังงานนะฮะมีราคาที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ในฐานะของความเป็น ที่อยู่ในเวทวงการเกษตรนะครับมีพืชทางด้านการเกษตรหลายตัวเช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมันสำปะหลังในเรื่องของอ้อยและในเรื่องของปาล์มน้ำมันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะสามารถ แก้ปัญหาในเรื่องของการยกระดับราคาให้กับเกษตรกรที่เราได้พูดคุยกันมาแล้วนะฮะ ซึ่งพืชเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการไปผลิตเป็นพืชพลังงานทดแทนหรือเรียกกันง่ายๆว่าเอาไปเผานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นในเรื่องของความที่ จะทำให้ชีวิตของเกษตรกรเนี่ยอยู่ดีกินดีแล้วเนี่ยเรามาพูดดูว่า เอ๊ะทำอย่างไรนะครับในภาครัฐเนี่ยจะให้การสนับสนุนกันอย่างจริงจังณปัจจุบันนะครับเพราะว่าเราได้เห็นแนวนโยบายในภาครัฐเนี่ยหลายส่วนด้วยกันหลายรัฐบาลที่ผ่านมานะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็จะเห็นนะภาครัฐเนี่ย จะพูดกันเรื่องนี้อยู่ตลอดในเรื่องของนำเอาพืชของเกษตรกรมาเป็นพลังงานทดแทนนะฮะสนับสนุนอย่างเต็มที่แต่ดูตัวเลขในเรื่องของการสนับสนุนสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมกับผมเนี่ยก็จะเห็นคล้ายๆกันนะครับว่าตัวเลขกับไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการนำ พืชเหล่านี้นะครับเข้ามาเป็นในส่วนของ ผสมของในส่วนของเป็นพืช ทดแทนที่ไปผสมกับการใช้นะครับพลังงานต่างๆนะครับที่เราเห็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบ เมื่อเดิมทีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันมาหลายปีนะครับกว่าที่ภาครัฐจะเข้าไปสนับสนุนว่าเอา ในส่วนของพืชนะครับเข้ามา ใช้ในส่วนของเป็นพลังงานนะครับในเรื่องของน้ำมันมาเป็นส่วนผสมอะไรเหล่านี้นะฮะก็จะเห็นหลายภาคส่วนนะสะท้อนกันมาเรื่อยๆแต่ว่ากว่าที่ภาครัฐจะเข้ามาสนับสนุนกันอย่างจริงจังนะครับว่าเราก็จะได้เห็นว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ยังในเรื่องของอยู่ในวิกฤตของในเรื่องของการต่อสู้ราคาพืชผลเกษตรกรที่เกษตรกรนั้นผลิตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสที่เหมาะแล้วหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับที่ภาครัฐเนี่ยนะครับซึ่งในส่วนหนึ่งที่หลายภาคส่วนหรือตัวกับผมเองและหลายหลายๆขบวนการสหกรณ์ที่ได้พูดคุยกันมีเสียงสะท้อนออกมาว่าวันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของภาครัฐเนี่ยมีอำนาจในส่วนหนึ่งค่อนข้างที่จะเต็มไม่ว่าในเป็นเรื่องของอำนาจจากน้ำใจแรงเชียร์ของเกษตรกรอำนาจน้ำใจแรงเชียร์จาก คนในฐานะของความเป็นคนไทยที่จะสนับสนุนภาครัฐในชุดปัจจุบันเนี่ยให้มาส่งเสริมหันมาดูแลเกษตรกรและส่งเสริมสนับสนุนนะนำพืชพลังงานเหล่านี้นะครับไปใช้นะครับกับในส่วนของการผลิตนะครับเป็นพลังงานทดแทนเพื่อสนับสนุนให้ในเรื่องของการยกราคาเพราะวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นปัญหาพืชอีกตัวหนึ่งนะฮะเร็วๆก็คือในเรื่องของ ยางพาราเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐก็เข้าไปแก้ไขนะครับแล้วว่าจะเอ๊ะจะแก้ไขในการยกระดับอย่างไรการนำเอายางพาราไปใช้กับในส่วนของการผลิตต่างๆในเรื่องของการ ทำที่เราพูดคุยเห็นกันในเรื่องของยางพาราแต่นะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับไม่ได้เป็นทั้ง ทั้งประเทศเป็นเพียงแต่ต้นแบบคำว่าต้นแบบก็เพียงว่าใช้ไม่กี่สายใช้ไม่กี่เส้นในเรื่องของการผลิตถนนลาดยางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาครัฐสนับสนุนอย่างจริงจังนะฮะ พอดูจำนวนเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะว่าเปอร์เซ็นต์ที่นำเอาพืชนะฮะเอาส่วนผสมของพืชต่างๆนะครับที่เกษตรกรได้ปลูกแล้วเนี่ยเอามาใช้ในสัดส่วนเนี่ยยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในพื้นที่ของประเทศไทยนี่มหาศาลพอสมควรนะครับแล้วก็การลงทุนเม็ดเงินลงไปเนี่ยมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนต้นทุนการผลิตกับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมในด้านการวิจัยไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนหรือส่งเสริมในเรื่องของการนำไปใช้นะครับกับสิ่งเหล่าอื่นกับอื่นกับสิ่งอื่นๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะถ้าภาครัฐหันมาแล้วมองเห็นอย่างจริงจังนะครับสนับสนุนนะครับกับเกษตรกรอย่างจริงผมเชื่อว่าในเรื่องของความมั่นคงในด้านการประกอบอาชีพของเกษตรกรซึ่งเป็นแนวนโยบายของภาครัฐเองนะครับซึ่งกระทรวงเกษตรเองเนี่ยได้เขียนนะครับในเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดถ้าภาครัฐนะทุกภาคส่วนเนี่ยเข้าหันมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการ วิจัยนะฮะในเรื่องของการข้อมูลและสถิติต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลและสถิติต่างๆในสำนักงาน สถิติการเกษตรนะครับก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถหยิบยกนะครับเข้ามาได้นะครับว่าจะสนับสนุนในพืชเหล่าเหล่านี้อย่างไรนะไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันนะฮะราคาของมันสำปะหลังนะครับเกษตรกรนี้อยู่ได้ไหมราคาของปาล์มน้ำมันเกษตรกรนี้อยู่ได้ไหมนะครับแล้วก็ราคาของอ้อยนะครับผู้ปลูกอ้อยเกษตรกรเหล่านี้เขามีชีวิตมั่นคงแล้วหรือเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะเป็นการพูดคุยกันเพื่อให้เห็นว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยมามองและจับประเด็นในเรื่องของ ปัญหานะครับของเชื้อเพลิงที่ณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าหนึ่งนะครับเป็นตัวตัวหนึ่งนะที่เป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเพราะว่าทุกภาคส่วนที่มาพูดคุยกันในเรื่องของวันนี้เกษตรกรที่จะอยู่ไม่ได้เนี่ยก็คือในเรื่องของต้นทุนการผลิตเพราะฉะนั้นเชื้อเพลิงนะครับก็คือต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ารัฐเข้ามาสนับสนุนถ้าเต็มที่ผมเชื่อว่าหนึ่งนะครับมาตรการเหล่านี้ที่เข้ามาสนับสนุนแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรก็คือหนึ่งการยกระดับของราคานะครับราคาของพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรเนี่ยก็จะดีขึ้นเกษตรกรก็มีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้นนะครับภาครัฐก็ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเข้าไปเกื้อหนุนนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับช่วยกันผลักดันนะครับก็จะเกิดในห่วงโซ่นะครับของอาหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้บริโภคในเรื่องของพลังงานนะครับผู้บริโภคในเรื่องของเชื้อเพลิงก็จะ พูดง่ายๆว่าก็จะ มีจำนวนที่ลดลงในเรื่องของราคาหรือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลดลงไปเนื่องจากว่าเราได้นำสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในพื้นที่ บริเวณของพื้นที่ประเทศไทยเราที่สามารถผลิตได้ประกอบอาชีพได้นะครับก็จะส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยมีชีวิตที่ที่ดีแล้วมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ ภาครัฐนะครับต้องเข้ามาสนับสนุนกันอย่างจังนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลได้ให้แนวนโยบายกันอย่างไรในเรื่องของผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับตอนนี้เราเห็นกันแล้วครับการแก้ปัญหาในเรื่องของยางพาราแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นและจะเป็นปัญหาต่อไปกับภาครัฐอีกไหมนะครับสิ่งเหล่านี้เราได้เห็นแล้วครับว่าการแก้ไขในเรื่องของในพื้นที่โซนนิ่งนะครับในเรื่องของการปลูกพืชเหมาะสมกับพื้นที่อย่างไรไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันสำปะหลังนะครับเป็นปาล์มน้ำมันและเป็นยางพาราพืชเหล่านี้ต่างๆมีปัญหากับรัฐบาลทั้งสิ้นแต่ว่าอยู่ที่รัฐบาลนะครับจะเล็งเห็นแล้วได้จับประเด็นสิ่งเหล่านี้นะครับเข้ามาใช้ประโยชน์กับพืชที่เกษตรกรได้ปลูกหรือไม่แล้วยกราคาให้เกษตรกรได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันกับ ผู้จัดการที่ดูแลในเรื่องของมันสำปะหลังใกล้ชิดกับเกษตรกรว่าจะยกระดับราคาของพืชมันสำปะหลังได้อย่างไรในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ